สวัสดีครับมื้อนี้จะมาพบพ้อกับ บ่าวบุญมีอีกครับมื้อนี้ได้ข้าวปุ้นครับ นี่ เทน้ำยาราดเลย ฮ้อนๆเลยพี่น้องมา น้ำยาปลากระป๋อง โอ้โอ้โอ้เหี่ยซะเนาะ เหี่ยซะเนาะน้ำยาปลากระป๋องนะ มื้อนี้ปลาสดจังก็อ้อยตายแล้ว คนทวนๆสิฮ้อนเลยนี่ สดก็สิฮ้อนโพดซิมึงก่อน อืม อืมผักหลายอย่างพี่น้อง สตอ ผักก้านจองผักชีลาว ถั่วงอกบักเขือผักกาดนี่แตงบักหลายเลยผัก เป็นสวนมาเป็นสวนเฮ็ดจั่งใดบ้าง ใส่เลยบ่บ่ใส่หรอกราดเลยบ่ เอาจั่งใดดีเนาะบัด เดี๋ยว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 ซิมมึงก่อน ฮ้อนขนาดเด้นี่ ลวกปากซะเนาะ อืม
นี่ละที่ว่า มาวินเฮ็ดน่ะ
อืม
ปลากระป๋องปลาร้า
อืม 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 เนี่ย ขนมเส้นปลากระป๋อง บ่ได้ยากปลาแนวอื่น ปลาบ่มีกระดูก อืม อืม เอาเอา ถั่วงอกใส่ สตอ เอาใส่ไป นี่ นี่ยังนี่ นี่ยังนี่ผักชีฝรั่งหอมปีบ้านเฮาแม่นบ่ แม่น มาป่ะ ใส่เลยจวด จวดจาดฟาดบึ้มอืม อืม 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 อืมสตอ เนาะ อืม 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 ผักกันจองเข้าไป อืม อืม สั่งจะได้กินข้าวเช้าเช้าเที่ยงแลงนำกันไปเลยพี่น้อง ออกตามมานะ อืม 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 บักเขือ อืม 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 บาโต บักพริกหลายเติบเผ็ดเติบนี่ อืมสตอพร้อมการจองใส่น้ำน้องภาษีลาวใส่พร้อม นี่นะ อืม น้ำนี่ น้ำปลาแดกครับพี่น้องใส่ครับปลากระป๋อง หอมปลาแดกไว้นะ อืม อืม ลองมือผักกาดมัน อืม เป็นสวน ร่างหลายผัก เป็นไหน อืม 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 พอกินฟาวแล้วพี่น้อง ดึกแล้วโอ้ยบ่แม่นดึกแล้ว สวยแล้ว มึงเขา ดึก เขางานย่ำแรงให้เรา อืม อืมใส่ถั่วงอกเข้าไปเพื่อให้มักหลายใส่หลาย มักหลายใส่หลายมักหน่อยใส่หน่อย อืม อืม สตอยางมันแซ่บมาก ยางแซ่บเลย ติดใจสตอแล้ว อืม อืม เอาละพี่น้องครับอยู่ท้ายแล้ว เดี๋ยว ตากล้องจะยังน้ำ หิวแล้วมั้ง มาแล้ว อืม คำส่งท้ายแล้วก็สตอ ไปแล้วพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องเด้อ โดนโดนเทียดเทือ
สดน้ำให้เบิ่งก่อน
ฮะ
<coughs> สดน้ำให้เบิ่งก่อน
เนาะจัดไป บังสุดท้าย เบิ่งให้มันจบได้พี่น้อง คลิปก็ได้ เบิ่ง ส่วนน้ำแซ่บๆนี่ เผ็ดๆน้ำปลาแดกเอาบานๆ อืม เอาละพี่น้องฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามไปด้วยเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ อืมเผ็ด